สบายดี สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า <laughs> สบายดีทาง FC ทั้งในและต่างประเทศเด้อ สบายดีเด้อ แล้วกะสวัสดี ช่วงนี้จะซ้อม <laughs> เว้าตลอดเนาะ แก้เขิน แก้เขินอะไรไม่รู้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวຊຳເໜືອเด้อ มื้อนี้น้องตุ๊กจะไปหามะลิก่อนเนาะ เพราะว่าจะถามว่ามะลิไปจดชื่อเข้าเฮียนละบ่ จดชื่อเข้าเฮียนเท่าเด้อ แล้วก่อนจะไปจดชื่อหั้นต้องได้เกียมอันเดอแด่ มีเบอร์อันเดอแด่เนาะทุกคนเนาะ น้องตุ๊กอาจจะแบบจะคือกับน้องตุ๊กเฮียนตอนสมัยเฮียนมัธยม หรือว่าสมัยยังสาวนั่นเองเนาะทุกคน <laughs> สมัยยังสาวน้อยเนาะ แสดงว่าตอนนี้เฒ่าอะ บ่ได้เฒ่าเนาะ ตอนนี้บ่ได้เฒ่า บ่ได้เฒ่าเด้อ เดี๋ยวเฮาสิไปซื้อตำ แล้วก็ซื้อตำ แล้วก็น้องตุ๊กเอาเส้นเฝอ เส้นเฝอหน่อยนึงไปขั่วเนาะทุกคน ไปขั่ว แล้วก็สิพาทุกคนไปยามมะลิ หรือว่าพาพี่น้อง FC ทุกคนไปยามน้องมะลิเนาะ เพราะว่ามะลิก็หายหน้าหายตาจากกล้อง หรือว่าจากช่องของน้องตุ๊กไปโดนนานเนาะ <laughs> ทุกคน น้องตุ๊กก็บ่ได้ไปหามะลิ มะลิก็บ่ได้มาหาน้องตุ๊กเลย น้องตุ๊กมื้อนี้ก็เลยว่าจะไปหา เพราะว่าเห็นเด็กน้อยเขาไปจดชื่อเข้าโรงเรียนเนาะทุกคนเนาะ จดชื่อเข้าโรงเรียนเนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นแนวเดอเนาะ มื้อเดอมะลิไป จะไปป่วนที่โรงเรียน จะไปป่วนที่โรงเรียน มศ นี่เนาะ ว่าสิเป็นแนวเดอเนาะ ขอไปเฮียน ม.7 อีกได้บ่ <laughs> ขอไปเป็นสาวน้อย ม.7 อีกได้บ่ ไปป่วนอาจารย์ ไปป่วนนักเรียนเนาะ ไปเบิ่ง แล้วก็สิพาทุกคนไปเบิ่งโรงเรียนเก่าของน้องตุ๊กเป็นแนวเดอเนาะ แล้วก็อาจารย์สิเป็นแนวเดอเมื่อเห็นหน้าเฮาไป แล้วก็สิ่งหนึ่งคือน้องตุ๊กก็ไปแบบไปล่าหั้นนะทุกคน ไปล่า ไปป่วน มองง่ายๆ ไปป่วน ไปป่วนมะลิ ไปป่วนเด็กน้อยหลายๆ คน <laughs> อยู่โรงเรียนเนาะ แล้วก็สิไปถามพร้อม ความฝันมีอันเลอแด่ ก่อนจะไปเฮียน จดชื่อมาแล้ว จะไปซื้ออันเดอแด่ แล้วก็ไปซื้อชุดนักเรียนเมอ หรือว่าไปซื้อชุดอันเดอเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็สิพาพี่น้อง FC หรือว่าพี่ๆ FC ไปซื้อตำ น้องมะลิอยากกินตำตีน ตีนไก่ดอกว่า <laughs> ตีนไก่ดอกว่า เดี๋ยวเฮาสิพาไปกินเนาะ พาไปซื้อแล้วก็ไปกินอยู่เฮือนมะลิ แล้วสิพากันเฮ็ดขั่วหมี่กินหน่อยนึง แต่บ่ฮู้ว่าอยู่เฮือนมะลิจะมีผู้เดอเด้เนาะทุกคน น้องตุ๊กก็ยังบ่ฮู้เลย เดี๋ยวเฮาพากันไปเลยเนาะทุกคน เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ 11 โมงน่าจะได้เนาะทุกคน เดี๋ยวเบิ่งโมงก่อนเด้อ เบิ่งโมงก่อน 11 โมง ย่างเข้า 12 โมงแล้วเนาะทุกคน 12 โมงยัง 12 โมงยัง หรือว่าใกล้จะถึงเที่ยงแล้วจ้า ใกล้จะถึงเที่ยง เดี๋ยวน้องตุ๊กไป พาไปซื้อตำ ไปกันเลย ทุกคน เพราะว่าอันนี้มันหักแล้วเนาะ อันนี้น็อตอันนี้มันหักแล้ว ก็เลยอันนี้มันเพละ มันเลยจับบ่ได้ละ อันตัวนี้ลืมบ่ได้หันออกเนาะ แต่น้องตุ๊กจะเอาโตไม้จับอันโทรศัพท์ของน้องตุ๊กมา แล้วก็เอาสายยางใส่ <laughs> แล้วก็เวลาขับน้องตุ๊กก็จะจับแบบนี้เนาะ แต่ว่าถ้ามุมต่ำหรือว่ามุมมันต่ำหรือว่าบ่เห็นกว้างปานใด อาจจะขอโทษขออภัยนำเนาะ เพราะว่าอุปกรณ์ของเฮามันยังใช้เท่าที่มีอยู่เนาะ เพราะว่าใช้ให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดแล้วล่ะเนาะทุกคน เฮาก็ใช้แบบนี้ เวลาเฮาถ่ายเฮาก็จะเอียงมาเนาะ เวลาเฮาจะเลี้ยวเฮากดอันนี้ เฮาก็จะทำแบบนี้เลยเนาะ แต่มันย้านอยู่อย่างหนึ่งคือย้านโทรศัพท์ฟงออกจากนี้แล้วตกแตกเนาะ ตกแตกแล้วเสียหายหลายอย่างเลยแหละทุกคน ไปกันเลย เดี๋ยวพาถ่ายหนทางไปเลยเนาะทุกคน นี่ทุกคน มาสั่งตำตีนไก่แล้วเนาะทุกคนเนาะ เขากำลังเฮ็ดเถออยู่ มาเบิ่งอันคลิปย้อนหลังก่อนว่าถ่ายรูปทางมานี่มันได้บ่ <laughs> เพราะว่าใช้อัน ส่วนหลายน้องตุ๊กก็จะจับเอาเนาะ แต่ว่าจับแนบกับอัน กับเขารถหั้นแหละ เฮ็ดแบบอันที่น้องตุ๊กเฮ็ดให้เบิ่งในคลิปหั้นแหละ แต่น้องตุ๊กก็จะมาเบิ่งคืนเมื่อว่ามันได้บ่หรือบ่ได้เนาะทุกคน เฮาถ้าซื้อตำแล้วเฮาก็สิไปซื้อน้ำอ้อย ไปซื้ออีดอ้อยแล้วก็ไปกินนำมะลิเนาะ หาเพื่อนกินตำ <laughs> หาเพื่อนกินตำส้มนำกันเนาะ แซ่บๆ ทำอะไร
ปลูกดอกไม้ปะ
เฮ็ดขัวหมี่กินปะ มาฮอดละเด้อทุกคน มาฮอดเฮือนมะลิแล้วเนาะ ไปเบิ่ง พาไปเบิ่งทุ่งนา ทุ่งนาหลังบ้านเขียวๆ ไปแล้ว น้ำอ้อยเย็นๆ โอ้เชื่อเขียวใช่ไหม
ให้ตู้บ่เหมือนตู้เขานั่นมึง
แม่ลือ
อันนี้ไอ้ตู้ไอ้ชมตู้ที่ตะเข้าไว้นั่น
เข้ามานะ <laughs> เจนนี่ก็ท่าอยู่ในเอ็ม
ว่าช่วยชมตู้เขานั่น
สมผักกาดหรือว่า สมผัก
โอ้เผ็ดจังหน่อยอะเนาะ
ตำตีนไก่
เออเหนื่อยมนมากินนะไป
ไปบอกเอ้ยมนมากินตีนไก่ไป
สะท้อนแสง
ด้านล่างเนาะ
น่าเหลื่อมเนาะว่าละ กินตำ มื้อใดสิไปอันนั้นน่ะ ไป จะได้กี่ ลืมละ ไปจดชื่อ
วันที่ 27 จังเมือ
เออ ตุกเนี่ย เออ ตุกจิไปป่วน
ไม่ได้เขาก็เริ่มจดวันนี้แต่ว่าขี้ขลาดไป ไปละ
ไปน่ะเห็นไปโรงเรียนวืด นี่มากินตีนไก่
กินเบิดตีนไก่อ่ะ
พี่เห็นเนาะครับพี่เห็นเนาะ
ซอย
ตัวเมนบุตร
ว่านั่งตัวบุตรนั่น
ไผเออเมนผู้เด้อนางตัวบุตร
ไปหัวไปอ่ะ
แซ่บบ่
ถ่ายน้องเลยบ่
สบายดีเด้บ่
สบายดี เปล่าเลยเลย
มา
เปล่าถูกไปเดี๋ยวเปล่าสองสามวันจีบ
คุณทำอะไร
กำลังตัดต่อ
กำลังตัดต่อ ตัดต่ออันเด้อ
ตัดต่อคลิป
ตัดต่อคลิป เขาเบิ่งได้บ่ ตัดต่อคลิปอันเด้อ
จะเพล
อย่าเพล
จีรักจะบอก
บ่ เขาเลิกบ่ได้
เขาเฮา
เฮาเลิกบ่ได้เสือ
ตัวหมาเฮา
ทุกคนอยู่เฮือนกับน้องและหลานเนาะนี่เนาะ มะลิออกไปจ่ายเงินเลขเนาะคิดว่าสิมาถามมะลิ ว่า จะไป จดซื้อเขาเฮียนมื้อเด้อ จะไปซื้อเครื่องเฮียนหรือว่าซื้ออันเด้อหลายๆอย่างเนาะ แต่มะลิไปโดนแล้วเนาะยังบ่มาน้องตุ๊กก็เลยว่าสิมื้อเฮือนก่อน เมื่อกี้ฝนตกเนาะ จะออกไปเฮือนแล้วก็สิเมื่อส่งแม่อยู่ตลาด ไปส่งแม่อยู่ตลาดบ่โดตีลังกามาเลยน่ะ <laughs> คลิปนี้ก็สิได้ลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเลยเนาะบ๊ายบาย มื้อหน้าจึงมาหามะลิมื้อเนาะ บ๊ายบายเด้อแม่มน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเด้อ